ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 นะครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ 1 2 หรือ 3 ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับ สำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด1เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop พอสมควรนะครับ แต่ถ้าอยากให้เกิดผลดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องสุขุมหน่อยครับ ไม่ลงสองขั้วครับและขยันแล้วจะดีเองครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด2นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมมันอาจจะมีอะไรที่ drop เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์ครับ พร้อมมูเจ้าที่เป็นแล้วอย่าอารมณ์แรงนะครับแล้วเก่งออนไลน์นะครับแล้วก็อย่าใช้เงินตามอารมณ์แล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะครับโดยรวมท้าทายอยู่นะครับแต่ยังไงก็ สู้ๆแล้วกันนะครับ ก็มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่3นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่อาจจะท้าทายอยู่บ้างนะครับ แต่ที่อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องมูเอาเรื่องความรักให้เป็นมูเจ้าที่เป็นครับ และไม่ใจร้อนและใจเย็นแล้วจะค่อยๆดีเองนะครับ ก็ ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะตีนะครับระหว่าง ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมชุด1 2 3เด่นสุดจะขอตีไปให้ชุดที่เด่นสุดนะครับ เพราะมีไพ่ดีๆอยู่บ้างครับไพ่เสียก็อาจจะเยอะหน่อยครับ แต่มีไพ่ดีที่บวกมากกว่า 2 ชุดครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็ รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดู มิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ